ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลนะครับ เขาบอกว่านี่จะเป็นอีเวนต์กีฬาที่มีคนสนใจมากที่สุดนั่นคือการแข่งขันมวยคุณผู้ชมครับ ระหว่าง2นักชกซึ่ง หลายคนอาจจะเกาหัวมาชกกันได้ยังไงคนแรกนี่ประกาศแขวนนวมไปแล้วฟลอยด์เมเวเดอร์นะครับนักชกผิวสีชาวอเมริกันเจ้าของสถิติชนะ 49 ไฟต์ไม่เคยแพ้เลยเจ้าตัวบอกจะไม่กลับมาชกอีกแล้วแต่ปฏิเสธเงินไม่ไหวนะฮะไฟต์นี้รู้สึกจะได้ค่าตัวไปแบบมหาศาลแต่คู่แข่งของเขาไม่ใช่นักชกอาชีพนะครับแต่เป็นนักสู้อาชีพหรือว่า Martial Arts นักสู้ศิลปะป้องกันตัวนะครับก็คือทางด้านของ Conor McGregor คือจริงๆไม่น่าจะมาเจอกันได้แต่ด้วยความต้องการของคนที่อยากจะเห็นอะไรแปลกๆ Floyd Mayweather นักชกผิวสีก็เลยบอกว่า จากที่เคยเลิกชกกลับมาชกส่วนทางด้านของแม็กเกรเกอร์ซึ่งชีวิตนี้ไม่เคยชกมวยอาชีพมีแต่ไปสู้มีแต่ไปปล้ำมีแต่ไปล็อกคอกันในกรง ก็จะขึ้นชกเป็นครั้งแรกแต่ประชาชนจำนวนหนึ่งกลับให้ความสนใจเยอะมากนะครับยิ่งก่อนไฟท์คุณผู้ชมครับสงครามน้ำลายของสองคนนี้ขึ้นชื่อว่าชอบแต่งตัวบ้าแต่งตัวแล้วก็กัดเก่ง แม็กเกรเกอร์อายุน้อยกว่าก็บอกว่าโอ้ยฟลอยด์นี่ขาเล็กหัวเล็กเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวชกให้ดิ้นเลยภายใน4ยก สาบานเลยบอกรับประกันภายใน4ยกน็อกฟลอยด์เมเวเดอร์นักชกซึ่งไม่เคยแพ้ใครได้แน่นอนนะครับซึ่งฟลอยด์เองได้ยินแบบนี้บอกโอ้โห คุณอาจจะเด็กกว่าคุณอาจจะแต่งตัวดีกว่าแต่สิ่งหนึ่งซึ่งคุณไม่มีและคนทั้งโลกไม่มีคือความสมบูรณ์แบบสิ่งเดียวที่พระเจ้าและเบื้องบนสร้างให้ perfect และสมบูรณ์แบบคือสถิติการชกของผมเพราะเขา 49-0 เขาชนะ 49 เขาไม่เคยแพ้ นี่คือสงครามน้ำลายครับเขาสาดกันขนาดนี้ นั่นจึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าตั๋วราคามหาศาล ตั๋วราคาตั้งแต่ 100,000 จนถึง 500,000 บาทเพื่อดู2ขี้โม้นี่ชกกัน หลายคนคงอยากรู้เหมือนกันนะครับว่า ทั้งคู่นี้ แต่งตัวยังไง ข่มกันยังไง และที่สำคัญครับ ไอ้ตั๋วที่ว่าเนี่ย มันขายดี แค่ไหน
ไฟท์หยุดโลกระดับตัวพ่อชนตัวพ่อ พร้อมระเบิดศึกปลายเดือนนี้ หลังจากที่มีข่าวกันมาสักพักพร้อมกับสงครามน้ำลายระหว่างตัวพ่อนักชกที่ดังที่สุด กวนที่สุด รวยที่สุด ฟลอยด์ เมเวเทอร์จูเนียร์นักชกหมื่นล้านวัย 40 ชาว USA ด้วยสถิติชก 49 ไฟท์ชนะทั้ง 49 ไฟท์ที่ได้ประกาศแขวนนวมไปแล้วจะกลับมาชกอีก กับคอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ตัวพ่อนักชก UFC ที่ฮอตที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบผสม จอมเกรียนชาวไอร์แลนด์วัย 29 ปี รวยระดับพันล้าน ตัวพ่อนักสู้คนแรกของโลกที่ครองเข็มขัดแชมป์พร้อมกันถึง 2 รุ่น ทั้งรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 66 กิโลกรัม และรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 70 กิโลกรัม จนกลายเป็นตัวพ่อนักสู้คนแรกของโลก ที่ครองเข็มขัดพร้อมกันถึง 2 รุ่น ทั้งคู่จะชกกันแบบมวยสากลณมหานครลาสเวกัส ก่อนไฟท์จริงจะเกิดขึ้น สงครามที่ทั้งโลกต่างให้ความสนใจมากที่สุดก็คือสงครามน้ำลายนั่นเอง เมื่อทั้งคู่มาเจอกันในงานแถลงข่าว ตัวพ่อชาวไอริชต้อนรับฟลอยด์ด้วยชุดสูทสั่งตัดพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะกับคำว่า FU พร้อมกับกล่าวต้อนรับฟลอยด์ว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีตังค์แล้ว สูทยังไม่มีเงินซื้อเลย ตัวเล็กๆอย่างนี้ เปราะๆอย่างนี้ 4 ยกเนี่ยผมจะชกให้ร่วงเลย ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเขาเลย ถ้าจะชกกันจริงๆ ไม่มีกฎเหรอ ยกเดียวก็จบแล้ว ฟลอยด์จัดหนักสวนกลับว่า ต่อให้ไปแข่งกันแบบ UFC แล้วก็คอนเนอร์ก็ร่วง เดี๋ยวจะชกให้ร่วงราวกับพินโบลิ่งเลย ไอ้นี่มันก็แค่นักสู้เงิน100 ล้านบาท ผมมันระดับพันล้านเฟ้ย ฟลอยด์โชว์ความรวยต่อในงานแถลงข่าวที่ 2 ด้วยการโชว์นาฬิกาเรือนละ 46 ล้านบาท ใส่หน้าคอนเนอร์ โชว์ความเก๋าพร้อมสถิติว่าครองตำแหน่งนักชกไร้พ่ายมากว่า 20 ปีแล้ว พูดเลยว่าสงครามน้ำลายนี้มันส์มาก แต่ประเด็นฮอตที่ร้อนกว่าเรื่องสงครามวาจาจากทั้งคู่ก็คือ ตั๋วเหลือกระจายครับ เพราะตั๋วที่ถูกที่สุดมีราคาสูงถึง 116,000 บาท และตั๋วที่แพงที่สุดมีราคาสูงถึงเกือบ 500,000 บาท จนหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยดูที่บ้านดีกว่า แต่ทางผู้จัดก็ยืนยันว่าขายเกลี้ยงแน่นอนไม่ต้องห่วง เพราะไฟต์นี้คือไฟต์ประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ห้ามพลาด